แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ Realme นะครับ ตัวนี้เป็น Realme C12 นะครับ ปัญหาของมันคือเราชาร์จแบตไว้แล้วเอามาใช้แป๊บหนึ่งมันก็ดับนะครับพอเรามาดูลักษณะของตัวแบตนะ เราดูแล้วมันจะโค้งๆนิดนึงนะครับเหมือนมันบวมๆแบตเตอรี่มันบวมนะครับ เรามาวางแล้วก็เราก็หมุนดู เนี่ยหมุนได้อย่างนี้แสดงว่าตรงกลางเนี่ยมันจะบวมๆนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยบวมแล้วนะครับ แบตมันเสื่อมแล้ว ผมก็เลยสั่งมาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาในราคา 200 นิดๆนะครับรวมส่งอีกก็ประมาณ 250-60 นี่นะ พร้อมกับมีพวก เครื่องมืออุปกรณ์สำหรับการงัดแงะตัวโทรศัพท์ด้วยนะครับ เราก็มาเปลี่ยนเลยนะครับ ก่อนเราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็มาเอาตัวซิมออกนะครับ นี่นะ แล้วก็ดึงซิมกับ memory card ออกก่อน ต่อไปเราก็มาแงะเอาตัวฝาครอบข้างหลังเนี่ยออกนะครับ ให้เราไปแงะตรงที่มีซิมอยู่นะ แงะตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะแงะง่ายกว่าจุดอื่นนะพอ เนี่ยมันจะมีเสียงแต๊กๆคือ มันคลายล็อกแล้วนะครับคลายล็อกออกไปเลยนะครับ ก็ไปด้านนี้มั้ง เนี่ยมันจะ แล้วก็ดึงออกมานะครับ เปิดได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูตัวแบตมันนะ มันจะนิ่มๆนะครับ เหมือนมันมีสุญญากาศอะไรอยู่ แล้วก็เอาตัวแบตออกมานะครับ ก่อนอื่นเราก็เอาแผงนี้ออกนะครับ เพื่อมันจะได้ เอาสายแพรมันออกมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ขันตัวสกรูออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสายแพรออกนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ดันแล้วก็ แบตเตอรี่ออกเลยนะครับ มันแน่นมากเลยนะครับ คือมันมีกาวติดอยู่ข้างในนะครับ มันค่อนข้างแน่นหน่อย แต่ตอนนี้ผมก็แกะได้แล้วนะครับ นี่อย่างนี้นะ แล้วเทียบแบตเก่ากับแบตใหม่ด้วยนะ แล้วนี่ตัวแบตใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวแบตเก่านะ ถ้าใครจะซื้อนะ ผมแนะนำให้แกะแบตเตอรี่ออกมาก่อนนะครับ แล้วเราดูขนาดของมันคือ R41145041 นะครับ ให้มันตัวเลขมันตรงกันนะครับ มันถึงจะเข้ากันได้นะ 6,000 แอมป์ 23.22 WH นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาอ่านยังไงนะ เนี่ย 6,000 แอมป์ W 22 23.22 WH นะครับ ตัวเลขมันตรงกันมันถึงจะใส่เข้ากันได้นะครับ เนี่ยเรามาเทียบ ขนาดก็พอดีนะครับ ไซส์เท่ากันนะ ถ้าไม่แกะมาเนี่ยบางทีมันจะมีตัวรุ่นที่เล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้นิดนึง มันจะใส่ไม่ได้นะครับโอเคได้แล้วเราก็เปลี่ยนเลยนะวิธีใส่เข้าไปนะครับให้เราดึงอันนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่แพรใส่ไปที่เดิมของมันตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไป เราลองชาร์จไฟดูนะครับ ชาร์จดูว่ามันไฟเข้าไหม โอเคชาร์จเข้าละเสร็จแล้วเราก็ลองกดเปิดดูนะครับ ตอนนี้เปิดได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้เปิดได้แล้วเราก็ขันสกรูพวกนี้กลับไปที่เดิมนะครับเอาฝาปิดก่อน ฝาตัวนี้นะ โอเคขันได้เสร็จแล้ว ปิดฝาเลย กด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 ให้เข้าล็อก นี่นะครับเปิดได้ปกติแล้วนะ โอเคครับก็สำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ โทรศัพท์ Realme C12 ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่แบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่เสียหรือว่าชาร์จและชาร์จไม่เข้าหรือว่าเข้าแต่เข้าไม่นานนะครับ ก็สันนิษฐานว่าเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ เราก็ลองสังเกต ตรงด้านหลังนี่ว่ามันบวมๆหรือเปล่านะครับ อย่างตัวนี้เวลาผมกดเข้าไปนะมันก็จะนุ่มๆเลยนะ ก็จะประมาณเนี่ยแล้วก็สันนิษฐานว่า เป็นที่แบตเตอรี่นะเราก็สั่งมาเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ประมาณอย่างที่ผมทำนี่นะครับ ใครที่เจอปัญหาอย่างนี้นะครับจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คลิกที่ตะกร้าตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่อันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ